นุกรับช่อดอกไม้แล้วมอบให้ปายค่ะอ๋อในคอนเหรอ
ในคอนอ๋อ
ตะกะเตียน
เขาก็นั่งเนี่ยจูจีโอ้กินข้าวกันอยู่นี่แหละ
มันนั่งคู่กันอีกแล้ว
นี่ก็นั่งอยู่ข้างๆกันนี่น้องก็นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละนะเออเขาก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ พูดอะไรเมื่อกี้พี่เขาบอก
ปายจะพูดอะไร
จะถามนุกธนดลว่าได้เสื้อตัวแรกจากใครครับ
ได้เสื้อตัวแรกจากใครครับคุณนุก
อืม
หอมแก้มกันเราสู้โอ้ยกูอยากแล่นกล้องไปเนี่ยมันซิมยังกันใกล้ปะนั่นมันหอมแก้มกันเลย
อ๋อใช้ตัวแรก
เออ
จากพี่วีครับ
จากพี่วีอ๋อพี่วีดูแลน้อง
ดูแล
เอ้าทำไม
กูกำลังจะว่า entertain
น้องดูแลน้อง
ตอนนั้นคุณไม่ค่อยอยู่ทำไมคุณรู้ทุกระเบียบทุกอย่างของผมเลย
ดูแลน้อง
เอา
นุกนี่มันชอบแบบ
รู้ไงว่าพี่วี
เอาเรา
เอาแบบ
เป็นคนที่
อยู่ด้วยกัน
มึงมันเป็นยังคือแหง่เขาแถถามดู
คอ เอาไปเฟียหน้าเขาแบบ ผู้ชายชอบแหย่แม่มักแหย่มักหม่น
มันเป็นยังคือแหง่เขาดีแท้
มักสู้มักซี่นี่แหละ เอฟ ซี กับมักมันหม่องนี่แหละมัก
นั่งไกลๆกันก็ได้ดอก
มักมันกวนปลายแบบ
เออมันนั่งไกลๆก็ได้นะ
ซอแซกัน กวนกันดีๆเด้
มองนั่ง
มึงบอกออฟ
สองคน
ว่างๆบักหลายนะ
ก็บอกโจก็เห็นว่าเห็นแหย่กันเลย
<laughs> เอามึงแหย่กันก็แปลกแล้วล่ะตั้งละ
นอปอเป็นแฟนกัน นอปอเป็นแฟนกัน
จากตอนนี้สถานะยังเป็นเพื่อนอยู่
อืม
แฟนก็ลุ้นกันเอาอนาคตนู่นแหละนะ
อยากให้เอากันอยู่นะ
หึ
โอ๊ยทำไมทุกคนต้องหันมามองฉันอย่างนั้น
ให้เอากันมานะ
ถ้าพูดถ้าพูดตามจริงนะ
ชอบอ่ะดูเหมาะสม
เออมันก็เหมาะสมแหละ
อืมตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะว่า เอฟ ซี เป็นคนจีนเนาะสิงเนาะ
อืม
พอหลังๆรู้สึกว่ามันบางนุกแง่เขาดีดีมันจะคิดออกบอ
กูแถลงข่าวแถลงแถลงข่าวเลย
ว่าแบบว่าแต่การซบตาเขาเลี้ยวเบื้องหน้าเออ แล้วไอ้นุ๊กอะชอบแอบ
ยาก
แถลงข่าวเลยเนี่ย
มองหน้าเขาลอยคือตัวแทนบอกจริง ๆ ตอนแรกก็ไม่ได้อะไร พอเห็นแล้วก็แอบดูไอ้นุ๊กมันชอบแอบมองเขา มันมักเหลียวเบื้องหน้าเขาแบบที่เขาไม่รู้ตัว
ไม่ไม่เราไม่ไปบังคับน้องๆหรอกให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นเรื่องของเขา
แต่ว่าถ้าถ้าได้ก็ดีมันเป็นคู่ที่เหมาะสม
แต่ถามว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมอยู่เออ
เหมาะสมอ่ะในความคิด อืม
เออ
แต่ว่ามันก็จะในที่นี้ก็จะเหมาะไม่ไม่ได้นะโจกับออฟตอนนี้
<laughs>